ก็มาแล้วนะครับสำหรับเกม One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ครับเราก็จะพามาดูศึกดวลทวยเทพประจำสัปดาห์นะครับซึ่งวันนี้นะฮะบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็ต้องเจอกับไอ้ Skibidi Dop Dop แน่นอน <laughs> หวานเจี๊ยบ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Easy Lane Restart ราคาถูกครับ นี่เลย Wisdom Top Up นะครับตัวถูกตัวไวเติมปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากหาร้านเติมเกม Easy Lane Restart แบบถูกกฎหมาย ถูกต้องปลอดภัยไม่ refund นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผมกดได้เลยจ้า โอเคมาเพื่อนๆมาวันนี้นะครับในศึกดวลเทพนี่ครับประจำสัปดาห์ครับผมก็แพ้ลินไปครับสำหรับคู่นี้นะครับผมก็จะไม่ได้ดูนะคู่ลินเพราะว่าลินก็น่าจะทำคลิปอยู่ในช่องอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะพามาดูคู่ที่ผมเจอนะมาตอนนี้เจอกับมาซูอินะครับแล้วก็เจอกับคีออนนะครับซึ่งพลังก็ไม่เท่าไหร่นะ20 ล้านนะเกี้ยมๆนะอันนี้ไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูแต่โอ้โห คุยคุ้นๆหรือเปล่าคนนี้ <laughs> พลัง40 ล้านเหรอจ๊ะน้องคานทีวีของพี่ <laughs> น้องคานทีวีของพี่พลัง40 ล้านเหรอจ๊ะ เนาะนี่มาในรอบนี้ครับโอ้โห32 ทีมเข้ารอบ16 ทีมครับเจอกับไอคานทีวีนะ Skibidi Dop Dop เวียดนามนะครับซึ่งอันนี้ก็มาเจอนะแล้วก็แพ้ผมไปครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเจอกับไอ Skibidi Dop Dop คานทีวีเนี่ยนะมันจะเดือดขนาดไหนนะครับแล้วก็จะตบมันขนาดไหนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าน้องชายโทษทีว่ะพี่เอาน้องลงหลุมสักทีเนาะ <laughs> ตั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้ rematch เลยนะนี่เป็นรอบที่2ที่ผมเจอคานนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เจอเลยนะไม่เคยเจอคานเลยนะครับเจอแค่ครั้งเดียวตอนที่มันเอาซีฟู้ดต่อยแล้วผมก็แพ้นะครับส่วนรอบนี้คือการพบกันครั้งที่2นะครับหลังจากที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์638มานะจ๊ะพี่ก็ได้เจอน้องชายคานจนได้นะครับโคจรมาเจอกันเรียบร้อยนะครับซึ่งแกก็จะใส่เหมือนเดิมเป๊ะนะครับกระบองเหล็กนะฮะมีอัศวินจักรกลนะครับมีตัวของฟูบุเกะนะมีราชาซีฟู้ดนะคิงนะครับแล้วก็ตัวของเด็กดอกนะครับร่าง UR นะครับก็ใส่มาเป็นทีมเดิมนะที่เล่นเพราะว่าคานเนี่ยมันไม่ได้ซอมบี้แมนนะครับหลักๆเนี่ยซอมบี้แมนไม่ลงไม่เล่นนะครับเล่นมาเป็นตัว กระบองเหล็กนะครับเป็นหลักเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็มาครับเดี๋ยวจะพาไปเจอกันว่าจะเดือดขนาดไหนนะครับผมในส่วนของตัวน้องคานทีวีที่รักของพี่ <laughs> หวานเจี๊ยบมาเลยนะมาดูกันว่าจะชนะยังไงครับ มาแล้วแม่จ๋าจังหวะนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไงบ้างพลัง40 ล้านนะแม่งไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าเราเล่นแสน speed ไงเรามีซอมบี้แมนจะตัวตบไอ้ คานทีวีลงหลุม ปั๊บจังหวะนี้ เปิดมาก่อนนะพี่อะ speed แบบความไวแสงน้องชายโทษทีนะจ๊ะมาตรงนี้ เคียนจิตครับ buff มาแบบเบิ่มเบิ่มคือลือแล้วก็โดกัดกร่อนของฟุบุกิพี่มันค่อนข้างที่จะแรงระทวยแรงระทวยปื้มมาโอ้โหพายุดอกนี้แล้วมีการแรงตีใหม่สักรอบหนึ่ง ตัวของฟุบุกิพี่นี่แรงระดับระทวยระดับภัยพิบัติหมอลำมาจังหวะนี้โอ้โหขวานจามหน้าไปแล้วดูกัดกร่อนกัดก่อนโอ้โห ดอกนี่กัดก่อนเด้งมาหนึ่งดอกครับโลขึ้นมาหนึ่งทีมาจังหวะนี้ครับแล้วโดนลูกโลนชิบะบอมมาแล้วโดนกัดก่อนเรียบร้อย เฮ้ยกัดก่อนแบบดิจิตอลดิจิตอลโลขึ้นมา5ตัวเลยครับแต่ว่าไอตัวของนี่ราชาซีฟู้ดมันยังไม่ตายปื้มเบาโอ้โห300 ล้านครับโอ้โหโลกขึ้นกว่าแล้วราชาซีฟู้ดมึงก็โลกขึ้นเหมือนกันว่ะ <laughs> เรียบร้อยน้องชาย <laughs> โดนปาดหน้าเลยโดนปาดหน้าเลยเพ่นเป็นป่าลาบเลยเพ่นเป็นป่าลาบเลยมึง <laughs> เรียบร้อยคานทีวีนะครับลงหลุมนะฮะโลกขึ้นแบบนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมาแล้วมาแล้วคลื่นพายุจากฟุบุกิแบบดิจิตอลโอ้โหมาในเฟส2เรียบร้อยครับโอ้ยดอกนี้แล้วก็ฟันมามีอาวุธเฉพาะฟันมาไม่ตาย <laughs> แล้วก็โอ้ยซีฟู้ดมันต่อยมาจังหวะนี้โอ้ยตายห่าไปเลยนะครับซีฟู้ดต่อยมาแล้วก็ไล่แก้แค้นฟันใส่แม่งคืนไปหนึ่งทีโอเคจังหวะนี้ครับฟันซ้ายฟันขวาฟันซ้ายฟันขวาฟันแบบดิจิตอลฟันแบบดิจิตอลแล้วก็ฟันคืนกลับมาฟันซ้ายฟันขวาแล้วมาแล้วฟันขวาโอ้มีอาวุธเฉพาะนี่ขนาดกูยังไม่มีอาวุธเฉพาะกูไม่รีบนะครับกูยังไม่มีอาวุธเฉพาะกูยังฟันมึงลงนะครับตัวกูยังถึกกว่าอีกนะไอพี่น้องคานทีวี นะครับน้องคานทีวีนะครับเตรียมขึ้นคานได้เลยเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ครับ ไล่มาจังหวะนี้แล้วราชาซีฟู้ดมึงนี่เตรียม ตามระเบียบพักแน่นอนนะครับเพราะมึงตายก่อนหมายความว่ากูจะฟันปิดท้ายนะครับมึงตายก่อนหมายความว่าอสุจิกลของกูยังอยู่นะน้องคานทีวีนะครับน้องไปแก้ของมานะน้องน้องเตรียมไปแก้ของมานะน้องเลยหือมึงยังไม่หมดอีกเหรอชีวิตมึงยังไม่หมดอีกเหรอชีวิตมึงยังไม่หมดอีกเหรอมึงแม่งมึงจิ้งจกเก้าชีวิตนี่หว่าไอ้จิ้งจกเก้าชีวิตเรียบร้อยครับโอ้โหดอกนี่แล้วถึงกูดาบปาดคอหลุดดับเบิลจิตเกมเลยครับ <laughs> น้องคาทีวี เรียบร้อยนะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับจังหวะนี้ครับปิดเกมไปเลยครับเรียบร้อยพลัง40ล้านแหละครับไอเวียดนามสกิบิดี้ดอบดอบเวียดนามโอ้โห <laughs> อาทิตย์นี้เจอพี่เท่าทีน้องชายเกี่ยวผมต่อมาก็ไปเจอกับน้องเลนนะโอ้โหไม่คิดว่ามันจะจบเร็วขนาดนี้นะเดี๋ยวพาไปดูคู่กับคู่ลินแล้วกันนะครับนะมันจะได้แบบเห็นแบบเอ้ยคู่อื่นบ้างแบบตึงๆมืออะไรแบบนี้ว่าคนระดับแบบตึงมือเขาเล่นยังไงกันอะไรเงี้ยระดับ easy easy เจียมเจียมเกี้ยมเกี้ยมเกี้ยมขี้เกียมก็เงียบเงียบไป เนี่ยเงียบเงียบไปทุกคนนิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้ เดี๋ยวมาดูระดับ top กันเล่นกันดีกว่านะครับผมจังหวะนี้แกมา speed นะน้องลินแกแล้วก็ speed ค่อนข้างจะเร็วนะซอมบี้แมนนะการ buff เอาพร้อมแบบเต็มพิกัดนะจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วก็ปาตัวของพายุไซโคลนมาจังหวะนี้หนึ่งที มาจังหวะที่ต่อกันมาพายุไซโคลนมาจากฝั่งน้องเลนนะบอกเลยว่าของแท้แท้หวาเหมือนกันครับจังหวะนี้แบบตึงๆมือนะครับตอนนี้ฟูบุกิเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแรงทั้งหมดเลยนะครับกัดกร่อนกันแบบยับเยินนะแต่ว่าตัวของน้องลินเนี่ยนะตัวอัศวินจักรกลเนี่ยจะโหดกับผมนะครับเพราะว่าของครบด้วยนะครับแล้วก็มีอาวุธเฉพาะอีก นะครับของก็ครบ นะครับเลือดเปอร์เซ็นต์3ชิ้นนะครับแบบเบิ่มๆแน่นๆนะแล้วก็ มีตัวของการ buff ม่วง นะมีการ buff เนี่ยเรียบร้อยนะโอ้โหตอนนี้ผมโล่ขึ้นไปก่อนนะฟูบุกิผมโล่ขึ้นไปแล้วครับแล้วน้องเลนฟูบุกิตามมายังมีกัดกร่อนอยู่แล้วก็โดกัดกร่อนแบบดิจิตอลแล้วฟูบุกิเราสวนมาฟูบุกิสวนมาพายุไซโคลนสวนกลับมาโอ้โห phase ที่2ครับสวนกลับมาตรงนี้แล้วก็โล่ขึ้นเหมือนกันครับฟูบุกิน้องลินโล่ขึ้นเหมือนกันนะแต่ว่าฟูบุกิเราน่าจะตายก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่โล่ขึ้นก่อนแต่ว่าหนีโอ้โหแล้วนี้เรียบร้อยแตกเลยกู <laughs> โอเคแล้วตรงนี้ครับตัวของอัศวินจักรเนี่ยไม่ย่อท้อก่อนด้วยนะครับหมายความว่าชีวิตเรานี่มีน้อยกว่าลินแน่นอนนะครับมาตรงนี้แล้วก็โล่ขึ้นไป2รอบแล้วนะทางฝั่งของ ซอมบี้แมนนะครับแล้วก็ตัวของน้องลินนะครับก็เรียบร้อยไปนะตรงนี้ก็จะเป็น ผมก็แพ้ไปนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องรอแก้ของแล้วก็รอได้การ buff ตัวของการ buff ฮีโร่มาก่อนนะครับแล้วก็ตัวของอะไรเงี้ยใส่เต็มก่อนนะครับก็น่าจะต้องรอทีเวล90นั่นแหละนะครับแต่อย่างน้อยครับก็ยังสูสีนะไม่เหมือนมึงนะไอ้คาน <laughs> ไม่เหมือนมึงไอ้คานทีวีนะครับก็ลงหลุมไปนะน้องชายโทษทีนะซิบิดดอบดอบเวียดนามนะครับแกก็ลงหลุมไปเรียบร้อยนะครับส่วนที่เราฟาดมาตรงนี้ ดอกนี้นะครับก็นะตื่นขึ้นมาระเบิดแตกไหมปั๊บ ยังไม่ตายยังไม่แตกนะซอมบี้แมนโดนกัดก่อนดิไว้หอยโอ้โห ไม่เห็นตัวของสนานะฟอสกับตัวนี้อยู่นะไอตัวกัดกร่อนอยู่อะไรเงี้ยไม่ไฟไม่ใส่สักที เล่งมาแล้วพายุไซโคลนล่านตีมาแลนตีจากทางฝั่งของฟุบุเกะโอ้โหแล้วพายุไซโคลนแล้วก็ตรงนี้โอ้โหพายุหลักครับ main หลักแบบเน้นๆจัดเต็มคาราเบลป้าบาแตกเรียบร้อยครับก็ ผมก็ชีวิตของอัศวินจักรเนี่ยผมน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับก็แพ้ไปนะครับดูรู้เลยว่าแม่งกูตายก่อนแน่นอนนะเพราะว่าอัศวินจักรเรา ตัวของ ของเนี่ยนะครับไอตัวเนี่ยมันตายก่อนนะครับแล้วเราก็ไล่แก้แค้นไปก็ตามระเบียบนะครับตัวของลินก็เหลืออสุญญกรตัวเดียวนะครับแต่ว่าชีวิตก็มีเยอะกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับโอเคผมเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวศึกดวลเทพประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทำคลิปนะเปิดอาวุธเฉพาะก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสวัสดีครับ